ระวัง ระวัง ค่อยๆเดิน
อ้าว อ้าวมาอีกแล้ว
ทำไมล่ะพี่
อ้าวแล้วมึง
แม่มาแทนที่จะไหว้ เออ
โอ้โหแล้วมาอะไรบ่อยๆเนี่ยฮะ
เอ้าเขาก็คิดถึงเขาก็อยากจะมา
มา คิดถึงใครอ่ะ
เขาก็คิดถึงหนูสิหนูลูกเขาอะ
เอาก็ไปหาเขาแล้วแล้วเอาเขามาทำไมอีกแล้ว
เอาก็เขาอยากมาเที่ยวกรุงเทพบ้างเปิดหูเปิดตา
โอ้ เที่ยวนี่ไม่ใช่สวนสนุกจะมาอะไรเที่ยวกรุงเทพ
มึงอย่าทะเลาะกันเลยกูแค่มา
โอ
โอ้
้
นั่น
ไม่แม่
มาแล้วก็มาวุ่นวายมานู่นนี่นั่นอีก
เป็นตัวปัญหาพวกมึงเหรอเนี่ย
ดู
วุ่นวายอะไรวะพี่
ห่าไปแล้วกูจะดูอะไรดูไม่ได้แม่จะดูนั่นแม่ดูนี่มึงก็ต้องตามใจแม่มึง
ฮะ เอาพี่จะดูก็ดูไปสิเดี๋ยวได้บอกแม่เขาจะได้ไม่ต้องดู
ใช่แม่ควรรู้ด้วยโหแล้วมาอะไรบ่อยๆมาวุ่นวายรกรุงรังไปหมด
แล้วทำไมต้องมาอคติกับแม่เนี่ยฮะ
ที่บ้าน ไม่ได้อคติก็พูดให้ฟัง
นี่คือการอคติแล้วพี่ไม่ให้เกียรติหนูอ่ะพี่ให้เกียรติแม่นิดนึงก็ได้
อคติอะไร กูไปอคติอะไรมึง
เออ
กูไม่ได้อะไรกูพูดเรื่องจริงพูดตรงๆ
เออ
กูพูดตรงๆว่ามันบ้านมันรกมาอย่างเงี้ยวุ่นวาย
นี่กูมาสร้างปัญหาให้พวกมึงเหรอฮะ
แม่ต้องพูดหรอกเงียบๆไปเถอะมาก็ตามไปทีไรตามเขาทุกทีเลยจะตามมาทำไม
ทำไมอ่ะก็เขาเป็นแม่หนูให้เกียรติกันบ้างสิเออ
โอ้โห มึงมึงก็ไปเช่าโรงแรมแม่มึงอยู่ดิไปเอออยากเที่ยวกรุงเทพนู่นน่ะไป หาอะไรมาอะไรนี่บ้านมึงบ้านกูจะไปเที่ยวกรุงเทพอะไรมาแค่นี้เองโอ้โห
ทำไมแล้วมันจะมาเหยียบไม่ได้เหรอใจพี่มันแคบเกินไปหรือเปล่าฮะ
มันไม่เหยีย ใจไม่ได้แคบหรอกแต่ว่ามาอะไรมันวุ่นวายเข้าใจป่ะมาพูดนู่นพูดนี่บ่นโอ้
วุ่นวายตรงไหน
มันมันน่าเบื่อ
ก็ตามภาษาคนแก่เขาก็บ่นธรรมดา
เออ เดี๋ยวมาอยู่วันสองวันแล้วอยากกลับบ้านอีกแล้วก็ต้องไปส่งอีกแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วเป็นไรอ่ะฉันลำบากพี่หรือเปล่าฉันก็ขับรถส่งเอง
มัน มันไม่ลำบากมันเปลืองน้ำมันไงมันเปลืองน้ำมัน
เปลืองน้ำมันแล้วยังไงฉันเติมเอง
โถ่ เอ้ย
อย่าทะเลาะ
มึง
เออ
กันเลยลูกอย่าทะเลาะกันเลยต่อไปแม่ไม่มาแล้ว
พูดจา มึงพูดอะไรเนี่ยมึงมองความเป็นจริงมึงไปหาแม่แล้วก็จบมึงจะพามาทำไมอ่ะฮะ
ใจแคบเกินไปแล้วทำไมจะพามันไม่ได้
ฮะ
ฮะ
มึงพามาแล้วมึงก็พาไปอยู่ที่อื่นแต่มึงนี่มาบ้านกูอ่ะ
แม่มึงกูยังไม่เคยพูดแบบนี้เลยให้เกียรติแม่
เอาก็บ้านกูไงกูก็มาได้ดิ
แล้วกูเป็นเมียมึงหรือเปล่า
เออมึงเป็นเมียไงมึงก็มาได้แต่มึงเอาแม่มาทำไม
อ้าวแล้วทำไมล่ะนี่แม่กูมาเกิดเกล้า
เอ้าไอ้ก็มึงก็ไปอยู่ด้วยกันสิแม่มึงมาอยู่บ้านแม่มึงมึงก็มาเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เจอกันแล้วแล้วไง
มึงไปเป็นอาทิตย์เลยมึงมึงจะไม่หายคิดถึงอีกเหรอฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออแล้วมึงจะพามาอีก
ก็แม่กูกูรักของกูกูก็ต้องคิดถึงเขาอยากมาเขาเปิดหูเปิดตากูก็พามาแล้วเป็นไร
มึงก็ไปซื้อบ้านให้แม่มึงอีกหลังเลยแบบแม่มึงได้อยู่นู้นไปเออไอ้
แม่ไม่มาแล้วต่อไป
มาทำให้สอดสันดานจิตใจแคบมากเลยนะพี่อ่ะ
ห่า สันดานอะไรมึงจะมาขึ้นสันดานสันดานกูนะ
ทำไมอ่ะทำไมจะขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไปมึงมึงไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
มึงไล่เหรอ
อะไรกูไม่ได้ กูก็บอกว่าไม่ได้ไม่ต้องเอาแม่มาไม่ต้องเอาแม่มามึง
คำว่าผัวนะเลิกกันก็เป็นคนอื่นแต่แม่กูก็ยังคือแม่กูอยู่วันยังค่ำทำไม
ก็ใช่ไงก็แม่มึงไงเออ
เออแม่มึงก็อย่ามาก้าวร้าวกับแม่กูสิ
กูไม่ได้ก้าวร้าวกูก็พูดให้ฟังว่าเดี๋ยวมาอีกสองวันก็อยากกลับบ้านอีกแล้วคิดถึงบ้านอีกแล้วนู่นนี่นั่นอีกแล้วเดี๋ยวมาเนี่ย
แล้วทำไม คนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
กูจะดูโทรทัศน์กูจะทำอะไรเข้าห้องน้ำก็เข้าตรงไหนกูไม่รู้เข้าไปทำอะไรเออ ห้องน้ำก็มีห้องเดียวแทนที่
ทำไมเขาก็จะมาเข้าไป ห้องน้ำล้างห้องน้องห้องน้ำให้เขาทำให้ไม่ดีเหรอฮะ
ไม่ต้องมาล้างไม่ต้องมาล้างกูจ้างเขาล้างก็ได้กูจ้างเขาล้างก็ได้มึง
รวยมากนักเหรอโอ้โห
กูไม่ได้รวยหรอกแต่ว่าโถดูมาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมาลกทำนู่นทำนี่ทำนั่นลกนะไปเนี่ยมึงไปเลยมึงไปตามแม่ไปเลยทั้งคู่เลยไปมึงออกจากบ้านไปเลย
แม่ง มึงไล่กูเหรอ
เออมึงออกจากบ้านไปเลย
เออนั่นมึงอยู่ไปบ้านเองตัวเองกูไม่อยากอยู่หรอก
เออมึงไปเลยมึงเนี่ยมึงดูแม่งเลยเนี่ยไปเลย
เออกูดูเองได้ไม่ต้องไม่ต้อง
เดินเดินเดินเดี๋ยวเดินหลงไปไปไป
ไม่ต้องมายุ่งกับกูชีวิตใครชีวิตมันไอ้สัส
เออกลับไปยุ่งไม่ต้องมา
เออ
แม่งไปไปมึงรักแม่แล้วมึงไปเลย
ไอ้หน้า
โอ้โห มึงนี่นะ